สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบาวนี่นะคะก็จะมา มาวิ่งเล่นนะคะที่ข้างนอกบ้านเนาะเอ้ยไม่ใช่ในบ้านนะคะ ทุกคนไม่ใช่ข้างนอกบ้านนะคะ ทุกคนนี่บาวนี่ก็อยู่นี่นะวันนี้จะพาบาวนี่นะคะ ไปเล่นบอลนะคะ ทุกคนไป บอลนะคะก็อยู่นี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือบาวนี่เนี่ยชอบเล่นเออบอลมากๆเลยนะคะเย้ เล่นบอลไหม ก็คือน้องทำแบบนี้ไม่เป็นนะตอนที่ไม่ถ่ายคลิปน้องทำเป็นนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะน้อง
บานี่บานี่บานี่โอ้ยมันจะกินขาแม่ ทุกคนมันจะกินขาแม่โอ้ยบานี่จะกินขาแม่บานี่จะกินขาแม่
อ้าวมันจะกินคะเนี่ย
บานี่จะกินขาแม่บานี่จะกินขาแม่บานี่จะกินขาแม่
เออแบบนี้ อ่ะ บานี่แบบนี้แบบนี้ก็คือบานี่ก็ชนซนมากเลยค่ะทุกคนชอบเออไปกัดกินนู่นนี่นั่นแบบ กัดกินนู่นนี่นั่นเลยนะคะ แบบไปชอบไปเลียอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่นี่นี่บานี่
บานี่บอลบอลบานี่บอลบานี่บอลเอาบอลให้บานี่
บานี่บอล นี่บอลเงี้ยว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  อ้าว ทำไมเป็นงี้ล่ะ ก็คือน้องเนี่ยโดดข้ามบอลเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็พาน้องไปเล่นของเล่นดีกว่า แต่ว่ามีของเล่นอะไรบ้างนะไปเดี๋ยวเราไปหาของเล่นให้น้องบาวนี่กันดีกว่าค่ะ ทุกคนตอนนี้เนี่ยบาวนี่เนี่ยเล่น บาวนี่เนี่ยเออไปเล่น Pop It แล้วค่ะทุกคนดูคือแบบบาวนี่แบบชอบเล่น Pop It มากเลยอ่ะดูสิตอนนี้ต้นสนนั่งดูโทรศัพท์แล้วนะคะทุกคนโอเคนะอ้าวบาวนี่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  บาวนี่บาวนี่นี่บาวนี่บาวนี่นี่ น้องบาวนี่ชอบเล่น Pop It มากเลยนะคะทุกคนคือแบบตอนที่หนูเรียนออนไลน์นะคะ ก็บาวนี่เนี่ยก็ชอบไปเล่น Pop It นะคะทุกคนแม่หนูชอบเล่น Pop It มากๆเลย แต่หนูกดไม่เป็นเอาเอาเอาตอนนี้ดุแล้วดุว้าย ก็คือตอนนี้เนี่ยชอบเออกัดแล้วนะคะทุกคนโอ้โห หนูชอบกัด <laughs> หนูชอบกัดสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะบานี่บานี่บานี่กัด